เพิ่งอายุ สามสิบ เอง แต่ผมหงอกนี่สิทำให้เสียความมั่นใจมานักต่อนักแล้ว ฮ่าพอหันหลังใครๆก็เรียกป้า หันหน้ามาก็ต้องยกมือไหว้เป็นทุกราย จนได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ agenity ผลิตภัณฑ์ลดผมหงอกที่คิดค้นโดยทีมแพทย์และเภสัชกร ผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นผมและหนังศีรษะโดยเฉพาะ มีส่วนผสมเข้มข้นจากธรรมชาติถึง ยี่สิบ ชนิด ปลอดภัย มั่นใจ ไร้สารเคมีตกค้าง เพียงแค่สระผมด้วย agenity Nourishing Treatment Shampoo ทุกวัน เพื่อเคลียร์และช่วยลด ROS สาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาผมหงอก หลังจากสระผมใช้ agenity Anti Grey Hair Tonic ฉีดให้ทั่วหนังศีรษะวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง จะช่วยในการบำรุงหนังศีรษะและเส้นผม รวมถึงช่วยป้องกันการเกิดใหม่ของ ROS ต้นเหตุของผมหงอก กระตุ้นการทำงานของสเต็มเซลล์และเม็ดสีผม ผมหงอกก็จะกลับมาเป็นสีเข้มขึ้นภายใน หนึ่ง เดือน มาคืนวัยแรกรุ่นให้กับตัวเองกันอีกครั้งนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาผมหงอกสามารถติดต่อสอบถามกันได้เลยค่ะ